เรื่องใหม่ เล่นกับคนเดิมครับ
เออถนัดไหมคะ
กว่าความร้อนแรงถนัดไหมหรอต้องบอกว่าสนิทกัน
อุ้ย
ความร้อนแรงดีดนิ้วก็มาได้เลย
อุ้ย
<laughs> ครับสวัสดีครับแม็กกรธัสส์ครับผม
สอง อืมอ่ะสำหรับปี2025นี้
ครับ ครับ
อะไรใหม่ดีคะปีใหม่แล้ว
อ๋อโอ้โหถ้าจะให้พูดแบบนี้แล้วก็เข้าทางผมเลย
อ่ะ
อยากได้ซีรีส์เรื่องใหม่ครับเฮ้ย
เอ้ย บอกกันเลย
ลองติดตามชมด้วยนะครับผมก็ออกมาเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อืมซีรีส์เรื่องใหม่
ครับ
เผยตัวออกมาแล้วด้วย
ซีรีส์เรื่องใหม่ เล่นกับคนเดิมครับ
เอ้
อื
ย
ม
เรื่องใหม่แต่คนเดิม
ครับใช่แล้ว
อืม
ก็คนเดิมอยู่แล้ว
เออไอยังไงเรื่องนี้มันใหม่สำหรับเรายังไงคะ
ครับ ก็ เป็นบทบาทใหม่ๆครับผมก็ได้น่าจะพลิกบทบาท หลายๆจากหลายๆปีที่ผ่านมาครับผมที่ได้เห็นแม็กได้แสดงซีรีส์ที่ผ่านมาครับน่าจะพลิกบทบาทไปเลยเพราะว่าที่ผ่านมาจะเป็นซีรีส์
อ่ะ
character ที่ค่อนข้างจะ
นิ่งขรึม
สุขุมนุ่มลึก ขรึมแต่ว่าอันใหม่ที่จะได้เห็นนี่ก็คือจะเป็นอะไรที่พลิกบทบาทเลยครับผมก็มีความท้าทายมากพอสมควรก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ดุ น้องนัทบอกว่าร้อนแรง
ครับ ร้อนแรงแน่นอน
อืม
ร้อนแรงสนุกสนาน ได้ทั้งน้ำตาและเสียงหัวเราะแน่นอนครับ
เออสำหรับเรากับความร้อนแรงอะถนัดไหมคะ
อะไรนะครับ
กับความร้อนแรงอะถนัดไหมคะ
กว่าความร้อนแรงถนัดไหมหรอต้องบอกว่าสนิทกัน
อุ้ย <laughs> ไม่เท่าไหร่แล้วเหรอ
ต้องบอกว่าสนิทกัน
สนิทกันเหรอคะ
ใช่บอกว่าความร้อนแรงดีดนิ้วก็มาได้เลย
อุ้ย ไม่เห็นภาพเหมือนกันเนาะ
<laughs> โอ้ต้องรอดูครับ <laughs> ยังโชว์ไม่ได้หรอกนะ
โบเวไหวด้วย อุ้ย
<laughs> ว่าผมมาเขินตัวเอง
เล่นเองก็เขินเองเหมือนกันนะเออเออแล้วคิดว่าแบบว่าความรุนไอร้อนแรงในรูปแบบของเราอ่ะมันจะมาแบบยังไงคะ
<laughs> ครับผม ครับ ความร้อนแรงเหรอผมว่าเป็นความร้อนแรงทาง ที่เราเวลาเราได้แบบสื่อสารอะไรกับใครหรือว่าสื่อสารด้านอารมณ์อะไรต่างๆ
อืม
ผมคิดว่าความร้อนแรงคือความที่เรา มุ่งมั่น
อืม
ตรงประเด็น
อืม
เข้าไปหากับคนที่เราต้องการจะสื่อสารด้วยครับเขาเรียกว่าความร้อนแรง
อืม
ดูเด็ดครับ
เออ เออไม่มีแล้วเนาะความดงความดุความแบบขมวดคิ้วอะไรอย่างงี้มีไหมยังมีไหม
ไม่มีครับผมคิ้วผมคลายแล้วครับ
เออ
คิ้วผมคลายเรียบร้อยครับตอนนี้
เหมือนแฟนๆเราก็จะได้แบบผ่อนคลายไปกับเราด้วยในเรื่องเนี้ยเพราะว่าแบบปกติแม็กน่าจะขม
<laughs> ครับ ใช่ใช่เพราะอยากจะได้มีซีรีส์ที่ย่อยง่ายด้วยใช่ครับผมเป็นที่ผ่านมาจะแบบค่อนข้างขมนิดนึงเนอะแล้วก็อะไรที่แบบเหมือนกับดราม่ามากครับแบบ background จะโอ้โหแบบโอ้โห แบบ อะไรที่น่าสงสารดูแล้วแบบเห็นใจอะไรแต่นี้จะเป็นอะไรที่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งไป
อืม
ทำให้รู้สึกว่า เข้าใจง่ายมากกว่าครับได้เข้าใจง่ายด้วยอะไรเงี้ยครับใช่ใช่
แต่แน่นอนว่าซีรีส์ใหม่แต่คนเดิมทำไมต้องเป็นคนเดิม
ใช่ครับ ก็ต้องเป็นคนเดิมอยู่แล้วครับมีแม็กก็ต้องเล่นกับนัทอยู่แล้วครับ
เออ
ใช่
การ
แน่นอนฮะ
เป็นคนเดิมมันดียังไงบ้างการเป็นคนเดิม
ก็ อ๋อโอ้ยก็จากที่เราได้ทำงานด้วยกันมาหลายปีครับผมก็เราก็ ยิ่งพอนานวันขึ้นนะครับเหมือนกับเราก็สนิทกันมากขึ้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราสื่อสารอะไรกันได้ง่ายมากขึ้นครับบางอย่างแค่บอก direction มาว่าอยากได้แบบไหนแบบไหนเราบางครั้งเรายังไม่ได้จะต้องมา ปรึกษากันเลยก็พอเราเล่นกันเลยหรืออะไรอย่างงี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันออกมาดี
อืม
มันออกมาเหมือนกับว่าเรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อจากใครยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราได้เรียนรู้พอเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นครับก็ทำให้เราเข้าใจแล้วก็สื่อสารอะไรออกมาได้ดีมากกว่า โดยที่บางทีอาจจะไม่ต้องพูดกันให้อะไรเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยครับใช่
มันก็เลยต้องเป็นคนนี้เท่านั้น
ครับผมรอติดตามด้วยนะ
เอออ่ะแล้ว New Year New Me ยังไงคะ
ครับ
New Me เราเวอร์ชั่นใหม่ปีหน้าจะเป็นยังไง
ครับเวอร์ชันใหม่
เออ
ก็
จะมีการอัปเกรดไหมคะ
โอ้ยแน่นอนครับอันนี้เป็นผมบอกเลยว่า
เออ อ่ะ
ต้นปีเนี้ยก็จะเห็นผมรู้สึกว่าเป็นร่างทองที่สุดของผมแล้ว
เออ
ใช่ก็จะได้กลับมาอีกครั้งแน่นอนเป็นแบบเวอร์ชัน2
เวอร์ชัน
ดูเลยว่าจะเป็นยังไงครับ
เออทำไมเอาเวอร์
เพราะผมว่าแบบเตรียมตัวมานานฮะ
เออมันจะเผยออกมายังไงมันจะเผยออกมายังไง
เผยออกมาทางหน้าจอแน่นอนครับผมทางหน้าจอ ซีรีส์แล้วก็หน้าจอโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับผม
เออเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองต่างกันยังไงคะ
<laughs> รอดูนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันที่ผมว่าโห น่าจะเป็นอะไรที่โตขึ้นด้วยครับผมแล้วก็อายุจะเพิ่มขึ้นอายุจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันครับผมก็ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เราก็ไม่หยุดเรียนรู้อยู่แล้วครับจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีขึ้นครับในทุกๆด้านครับผมก็จะพยายามให้เต็มที่ครับ
อ่า
ใช่อะไรนะครับ เราเป็น daddy อยู่แล้ว daddy call me daddy <laughs> เอาละเขินแล้วนะ <laughs> ครับผม
เอ๊ะหรือเขารอกันอยู่เนี่ยเขา
อ๋อผมเตรียมยาดมให้ครับ
อืมแค่เตรียมรับให้ไหวก็พอ
ใช่ครับผมเดี๋ยวผมเอายาดมไปทาขมับให้สองข้างครับผมใช่ครับ <laughs> ขอบคุณครับ